ลำดับต่อไป เป็นพิธีฉลองชัย การสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ครบ สามพันสี่ร้อยหก ล้านจบ
วันนี้ เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญสากลของโลก ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน มาพ้องตรงในวันเดียวกัน นับเป็นวันมหัศจรรย์อย่างยิ่ง การมาประสูติของพระพุทธองค์ ก็อัศจรรย์ ก่อนที่พระองค์จะมาประสูติ เทวดาพรหมทั่วหมื่นโลกธาตุ ได้มากราบอาราธนาพระบรมโพธิสัตว์บนสวงสวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นสมควร จึงรับอาราธนา จากนั้นทรงตรวจตราดูปัญจมหาวิโลกนะ คือทรงพิจารณาดูกาล ทวีปประเทศตระกูลและพุทธมารดา ที่เหมาะสมต่อการลงมาเกิดสร้างบารมี เพื่อจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อโปรดสัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกภัยในวัฏสงสาร ซึ่งพระองค์มีบารมีที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ครั้นประสูติก็ถึงพร้อมด้วยลักษณะบริสุทธิ์ ลักษณะมหาบริสุทธิ์ ครบถ้วนทุกประการ และในถิ่นทันทีที่ประสูติก็ทรงพระดำเนินไปได้เจ็ดก้าว ทุกย่างก้าว ก็จะมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับ จากนั้น ได้ทรงเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแล้ว ครั้นเมื่อเจริญวัย ก็เป็นผู้เลิศกว่าใครใครในโลก ทรงมีพระปัญญาสว่างไสว สามารถสำเร็จความรู้ในศิลปศาสตร์สิบแปดประการ ภายในเจ็ดวัน และต่อมาเมื่อทรงเห็นภัยในวัฏสงสาร ก็ทรงออกผนวดเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ ทรงบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรอย่างกลั่นกล้า จนกระทั่งได้ตรัสรู้ณภายใต้ควงไม้พระศรีมหาโพธิ์ ในวันตรัสรู้นั้น พระองค์ทรงมีพระทัยตั้งมั่นใจหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของพระองค์ ยามต้น เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติหนหลังได้ ยามสองเข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี บรรลุจุตูปปาตญาณ รู้แจ้งเห็นแจ้งการเกิดดับและการเวียนว่ายตายเกิดสรรพสัตว์ทั้งหมด ยามสุดท้าย บรรลุอาสวัคยญาณ สามารถกำจัดกิเลสอาสวะหมดสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ พร้อมกับได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาพระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา มาตลอดสี่สิบห้าพรรษา ทรงบำเพ็ญพุทธกิจโปรดสรรพสัตว์ ทรงแสดงธรรมพร้อม อรรถะและพยัญชนะ งดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย จวบจนวาระสุดท้ายก็ได้ปลงอายุสังขาร และได้ประทานปัจฉิมโอวาทเอาไว้ว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด จากนั้นก็ทรงเข้ามหาสมาบัติ ไม่ซ้ำมหาสมาบัติ แล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เข้าสู่อายตนะนิพพาน ภายนอกทรงประสูติณสถานที่หนึ่ง ตรัสรู้ที่หนึ่ง และปรินิพพานอีกที่หนึ่ง แต่ในแง่การปฏิบัติภายใน ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานอยู่ที่เดียวกัน คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของพระองค์ท่าน ดังนั้น ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในโลก เป็นทางไปของพระอริยเจ้า พระอรหันต์ เป็นทางบรรลุมรรคผลนิพพานของทุกๆคนในโลก ที่จะต้องเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ณที่ตรงนี้ เพื่อให้ได้บรรลุธรรม บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา ได้มีดวงตาเห็นธรรม เพราะฉะนั้น วันนี้ จึงเป็นวันที่มีความหมายต่อตัวเรา
ตัวเรา
และชาวโลกเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเพราะมีวันนี้เกิดขึ้น เราจึงมีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอน ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ได้รู้ถึงหนทางอันดับทุกข์ รวมทั้งได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้พ้นจากทุกข์เข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้น เรามีบุญมากที่มาเจอวันนี้ แค่วันเดียวเราระลึกนึกถึงบุญได้สามอย่าง ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน และการแสวงบุญตามรอยสังเวชนียสถาน ที่ศูนย์กลางกายอย่างเดียว แต่ไปถึงทุกแห่ง เส้นทางประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในคืนวันเพ็ญวันวิสาขบูชา วันพระจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้า สว่างด้วยแสงจันทร์วันเพ็ญ ในวันวิสาขบูชา ศูนย์กลางกายที่สว่าง ด้วยแสงธรรมที่เกิดจากบทสวดธรรมจักร ด้วยความปลื้มปีติ เพราะ เราไปถึงเป้า สามพันสี่ร้อยหก ล้านจบ
สาธุ
สามพันสี่ร้อยหก ล้านจบ
สาธุ
วันนี้เป็นวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านทรงมีพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา ดังนั้น เสียงระฆังทองระฆังธรรม จึงได้ดังขึ้นแปดสิบครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ